สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคน นะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวเลขที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาฟันธงตัวเลขสามตัวกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในช่วงก่อนออกนะครับ เลขที่เราฟันธงงวดนี้นะครับ คือเลขตัวนี้ นะครับ เลขศูนย์ตัวนี้นะครับ ที่เราฟันธงให้วันที่สองพฤษภาคม นะครับ วันที่สองพฤษภาคมนะครับ เลขศูนย์ตัวนี้นะครับ เวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ติดไว้นะครับ ให้ติดไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ ทีนี้เลขศูนย์ตัวนี้นะครับ เวลาคิดออกมาแล้วนะครับ เลขจะออกไปที่หลักร้อยแบบนี้ทุกงวดเลย ทุกงวดเลยนะครับสี่ออกสี่ หกออกหก แปดออกแปด เก้าออกเก้า เก้าออกเก้าออกซ้ำได้ ทีนี้วันที่สองพฤษภาคมงวดที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วได้เลขศูนย์ตัวนี้เอง เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลสักใบหนึ่งนะครับ ให้ติดเลขศูนย์ไว้ที่หลักร้อยมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับ ทีนี้ใครชอบคิดใครชอบคำนวณนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเลข สี่ หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ ตัวนี้คิดกันยังไง นะครับ ลองฝึกคิด ไปพร้อมๆกัน นะครับผม ผมจะทำให้ดูจากวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก็คืองวดที่เพิ่งออกไปกับเลข เก้าศูนย์หก นั่นเอง ก่อนจะคำนวณทุกครั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายก็เช่นกันห้ามสลับกันนะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับ ดูดีๆนะครับ จุดแรกนะครับ ให้ไปดูที่ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ แล้วก็หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล นะครับ จุดต่อไปนะครับ ไปดูหลักหน่วยครั้งที่สองของฝั่งเลขหน้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนะครับ ผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับ จะได้เข้าใจ ตรงนี้ให้บวกกันนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เราเอาตัวที่บวกกันตรงนี้ แปดบวกหนึ่งตัวนี้นะครับ ได้เท่ากับเลขเก้า ให้ทุกคนนำเลขเก้ามาตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้ ให้ตั้งเบิ้ลนะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้าให้ตั้งเบิ้ลแบบนี้นะครับ ทีนี้เอาเลขหกกับเลขหนึ่งนะครับ มาตั้งแบบนี้ หก และก็หนึ่ง นะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้ามาตั้งเบิ้ล แล้วก็หกกับหนึ่งก็มาตั้งแบบนี้ วิธีการบวกเลขนะครับ ให้ทุกคนบวกลงมานะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้าก็คือห้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ บวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับ ได้ห้า นะครับ พอได้ห้านะครับ ให้ทุกคนนะครับ เพิ่มเลขไปทั้งหมดห้าแต้ม นะครับเพิ่มไปห้าแต้มนะครับ ห้าบวกห้าจะได้เท่ากับเลขสิบก็คือศูนย์นั่นเอง นะครับก็คือศูนย์นั่นเอง นี่คือผลลัพธ์ที่เราคิดได้นะครับงวดวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ หรืองวดหน้านั่นเอง มีเวลาว่างไปทำดูนะครับ งวดวันที่สองพฤษภานะครับเราคิดได้เลขศูนย์นะครับแล้วเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ น่าจะออกไปที่หลักร้อยด้วย นะครับเพราะว่าตามสถิติที่ผ่านมานะครับออกที่หลักร้อยทุกงวดเลย อันนี้ฝากให้เพื่อนๆเอาไว้พิจารณานะครับ เรารู้เลขเด่นนะครับว่าเป็นเลขศูนย์นะครับในตำแหน่งหลักร้อยนะครับทีนี้เรามาดูการจับคู่บ้าง ว่า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง ผมจะทำย้อนให้ดูสัก สองสาม งวดแล้วครับแล้วเราก็จะมาสรุปวันที่สองพฤษภาให้เลยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง ใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงจะพอจำได้การตั้งตัวเลขเราใช้ปีพศมาตั้งทำนะครับทุกครั้งเลยทุกหลักนะครับในตำแหน่งสามตัวข้างหลังห้า หก หกแบบนี้ นี่คือหลักร้อย หลักสิบและก็หลักหน่วย ฝั่งหลักร้อยนะครับจุดที่เราต้องใช้ในการบวกทุกครั้งนะครับจุดแรกไปดูที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง มีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับ ทำแบบนี้ทุกงวดเลยนะครับ แล้วไปดูหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับนำไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขหน้า ตัวนี้บวกกันนะครับแบบนี้ ทุกครั้งนะครับหลักร้อยเราใช้จุดนี้ นะครับ ฝั่งหลักสิบนะครับให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าตรงนี้ทุกครั้ง จับไม่ดีนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้หลักสิบใช้จุดนี้ หลักหน่วยนะครับให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า อีกจุดหนึ่งวงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง ทุกงวดให้ทุกคนจำไว้นะครับเวลาเราคิดเองนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้หลักสิบใช้จุดนี้หลักหน่วยใช้จุดนี้ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ สองมาตั้งได้เลยนะครับตรงนี้ สามบวกสองได้ห้าก็มาตั้งตัวนี้ เลขแปดก็มาตั้งได้เลย แปดบวกศูนย์ได้แปดก็มาตั้งตัวนี้ แปดบวกสี่ สิบสอง ตรงนี้เลขศูนย์มาตั้งได้เลย นี่คือวิธีการตั้งตัวเลข เสร็จสับเรียบร้อยนะครับให้ทุกคนบวกลงมานะครับสองบวกห้า ได้เท่ากับเลขเจ็ด ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้แปด แปดเพิ่มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นสองแบบนี้ แปดบวกห้าได้สิบสาม แปดบวกหกได้สิบสี่ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ ทำเหมือนกันนะครับศูนย์บวกหกได้หก เจ็ดบวกหกได้สิบสามก็คือสาม สามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับจะมีหลักละห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งคือหกตัวนะครับวิธีการตั้งตัวเลขแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับหลักสิบหลักหน่วย ห้าตัวกับหกตัวเนี่ยจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ สามสิบคู่นี่เยอะมากนะครับถ้าเราไปจับคู่กับหลักร้อยด้วยนะครับสามสิบคูณห้าได้ทั้งหมดก็หนึ่งร้อยห้าสิบชุด คงจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ไหวนะครับวิธีการตัดตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ นะครับ วิธีการตัดนะครับให้ไปตัดที่หลักหน่วย หลักหน่วยมีหกตัวนะครับเราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่งก่อนอันดับแรก ผมจะขีดเอาไว้นะครับวิธีการตัดนะครับให้ขีดไปที่หลักร้อย รางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบ สองตัวรัฐบาลตัวนี้ สองจุดนี้บวกกันนะครับวิธีการตัดนะครับตัวที่ผมขีดไว้นะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้ามาตั้งตัวนี้ เอามาตั้งในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะครับให้คู่กับเลขหกนะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับหกบวกห้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หลังจากได้เลขหนึ่งแล้วนะครับให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยนะครับ ให้เลือกตัวเลขที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขหนึ่งตัวนี้เอาไว้ แบบนี้ ก็คือจะมีเลขคู่อยู่ทั้งหมดสามตัวเลขคี่สามตัวนั่นเองเราก็จะตัดออกไปครึ่งหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับเวลาจับคู่กันก็จะได้เท่ากับสิบห้าคู่แบบนี้ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดได้ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่มีทุนน้อยก็สามารถที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ เราไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง ตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้บวกกันได้แปดฝั่งหลักร้อยนะครับ ฝั่งหลักสิบบวกกันได้เก้า นะครับบวกกันง่ายๆนะครับเหมือนกับหลักหน่วยนี่แหละนะครับ แล้วเราก็บวกกัน แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่ตัวแทนเก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า ห้าตัวแทนศูนย์ คำว่าตัวแทนเลขเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกห้าจะได้ห้า ผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เลือกตัวเลขออกมานะครับ เราจะฟันธงตัวเลขมานะครับหลักละหนึ่งตัวเท่านั้น ก็คือเลือกเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักร้อย ตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ฟันธงไปที่หลักสิบก็คือจะมีตัวเดียวทุกงวดหลักร้อยนะครับตัวเดียวทุกงวดหลักสิบนั่นเองนำเลขเก้าเลขหนึ่งเอ่อเลขเก้าเลขศูนย์ตัวนี้นะครับไปจับคู่กับเลขสามห้าเจ็ดก็จะเป็นเก้าศูนย์สามนะครับเก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดตัวเลขก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดละสามชุดแบบนี้นะครับเราคิดจากสิบหกมีนาก็ไปออกงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเก้าศูนย์เจ็ดนั่นเองเราก็มาดูผลการคำนวณของเรานะครับเก้า ศูนย์แล้วก็เจ็ดนี่คือตัวที่ถูกสามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับงวดถัดไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็แค่ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้องแค่นั้นเองอย่าลืมนะครับเลขหน้าเลขท้ายนะครับเรียงหนึ่ง สองให้ถูกต้องนำปีพศมาตั้งทำนะครับทุกครั้งนะครับปีพศตั้งแบบนี้ตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้านะครับในแต่ละงวดเลขจะไม่ซ้ำกันนะครับแต่เราใช้จุดเดิมตลอดคือจุดนี้คือหลักร้อยหลักสิบวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองของฝั่งเลขหน้านะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเองนี่คือจุดที่เราต้องใช้ทุกงวดในการคำนวณตัวเลขนะครับวิธีการตั้งตัวเลขแปดนำมาตั้งได้เลยเก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ เก้ามาตั้งได้เลยนะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์นะครับตรงนี้เป็นเลขหนึ่งมาตั้งได้เลยหวังว่าคงจะพอเข้าใจบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใครดูแล้วสงสัยไม่เข้าใจนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองเดี๋ยวผมส่งไปให้ผมจะบอกรายละเอียดแบบนี้แหละทุกจุดเลยนะครับจะได้คิดง่ายทำง่ายนะครับแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับศูนย์บวกหกได้หกบวกกันได้เก้า เก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองแล้วก็เป็นสามนะครับครบห้าตัวนะครับหยุดนะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ ศูนย์บวกหกได้หกนะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกกันได้ห้าบวกกันได้เจ็ด บวกกันได้สิบสองก็คือสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ นะครับ ทีนี้วิธีการตัดตัวเลขนะครับ เราจับคู่กันก่อนนะครับหลักสิบหลักหน่วยจะได้สามสิบคู่ นะครับวิธีการตัดตัวเลขนะครับเราเริ่มต้นตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ คงจำได้นะครับที่ผมได้ขีดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัด มาบวกกับหลักสิบ ของสองตัวหน้ารัฐบาลนั่นเองนะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดมาตั้งในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน แปดบวกหกได้สิบสี่ก็คือสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองไปที่เลขคู่นะครับเพราะว่าเลขสี่เป็นเลขคู่นั่นเองแบบนี้ เลขคี่เราจะไม่เอา นะครับเวลาจับคู่ก็ได้สิบห้าคู่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะตัดให้เหลือแค่สามชุด หลักร้อยตำแหน่งตัวนี้บวกกันได้สาม หลักสิบบวกกันได้เท่ากับเลขเก้า นะครับ แล้วเราก็บวกคู่กับมัน สามบวกหกได้เก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่นะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับเก้าบวกหกได้สิบห้า ห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์คือผลบวกของห้านั่นเอง อันนี้ทุกคนคงพอเข้าใจนะครับ วิธีเลือกตัวเลขนะครับเราก็เลือกตัวนี้ มาพร้อมกันแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักร้อยคือเลขเก้า ฟันธงไปที่หลักสิบก็คือเลขศูนย์นั่นเองนำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ นะครับก็จะเป็นเลข เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ แล้วก็สี่ แล้วก็เก้า ศูนย์ หกตัวสุดท้ายนั่นเอง สามชุด นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเราคิดจากวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ออกวันที่สิบหกเมษายนงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง เก้าศูนย์หก เลขเพิ่งออกไปนะครับเก้าศูนย์เจ็ด งวดนี้มาออกเก้า ศูนย์แล้วก็หกก็คือตัวนี้ เกือบจะซ้ำกันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับเลื่อนจากเจ็ดเป็นเลขหกเท่านั้นเอง นี่คือผลงานของสูตรในงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดแล้วก็คำนวณด้วยตนเองได้เพราะว่า มีที่ไปที่มาชัดเจนตามที่ผมได้วงเอาไว้ ที่เราต้องจำคือจุดนี้ นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย นะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดนะครับทีนี้เลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ เราต้องรู้ตำแหน่งนี้ นี่คือเคล็ดลับที่เราจะต้องตัดตัวเลขให้เหลือแค่สามชุดแบบนี้ นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเอง ทักมาหาผมได้เบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับทักมาหาผมได้ว่าอยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นทำเป็น นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้นะครับ เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับเบอร์นี้ โทรมาได้เลยนะครับ ผมจะส่งสูตรไปให้แบบนี้แหละ แบบนี้เลยนะครับแต่จะบอกตำแหน่งนี้ไปด้วยนะครับเหมือนตำแหน่งตัวนี้แหละจะบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวาง เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะครับ เราจะช่วยดูแลวิธีคิดวิธีคำนวณแล้วก็ช่วยสรุปตัวเลขให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดเลยนะครับ ทีนี้เราคิดค่าดูแลกันแค่งวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เราจะดูแลกันเริ่มต้นที่หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีมียี่สิบสี่งวดนะครับดูแลกันยาวๆนะครับ ส่งให้จำกัดนะครับติดต่อก่อนได้ก่อน นะครับ เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่ สองพฤษภาคมคิดได้เลขตัวไหนบ้างทำเหมือนเดิมนะครับปีพศมาตั้ง จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นี่คือหลักร้อยที่เราต้องใช้ทุกงวดจุดนี้ หลักสิบนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า นี่คือหลักสิบที่เราต้องใช้ทุกงวดคือจุดนี้ หลักหน่วยวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเลขแปดมาตั้ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดก็มาตั้ง เก้ามาตั้งนะครับ หกบวกเจ็ดได้สิบสามก็มาตั้ง เก้าบวกหกได้สิบห้าก็มาตั้งตัวนี้เป็นเลขเจ็ด แล้วเราก็บวกลงมานะครับแปดบวกห้าได้สิบสาม แปดบวกหก สิบสี่ สามบวกสี่จะได้เท่ากับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่งนี่คือหลักร้อยวันที่ สองพฤษภาคมนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับสามบวกหกได้เก้า บวกกันได้สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบงวดวันที่สองพฤษภาคม นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับเจ็ดบวกหก สิบสาม บวกกันได้สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง ถ้าเราจับคู่กันนะครับก็จะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ ระหว่างหลักสิบกับหลักหน่วย เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อน วิธีการตัดก็เหมือนเดิมนะครับขีดไปที่หลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกเรามาตั้งตัวนี้ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน หกบวกหกได้สิบสองก็คือสอง เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สองพฤษภาคมนะครับคืองวดหน้า ตามสูตรแล้วความน่าจะเป็นนะครับ หลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่ ทีนี้เลขคู่นะครับจริงแล้วมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมดนะครับเราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ แบบนี้ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้ สี่ หก แปด ฟันธงไปที่หลักหน่วย นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับจะเป็นแบบนี้ ผมจะจับคู่ให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งคือหลักร้อย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือหลักสิบหลักหน่วยที่เราเลือกไว้คือสี่ หก แปดตั้งแบบนี้ อันนี้ผมจับคู่ให้เสร็จสับเรียบร้อยเป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพฤษภาคมหกหกนะครับก็คืองวดหน้านั่นเอง เลขโครงสร้างทั้งหมดสิบห้าคู่ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ สองพฤษภานะครับเลขตัวไหนจะออกในกลุ่มนี้ แต่ทีนี้เลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ ต้องรู้จุดนี้ รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเราจะส่งสูตรวิธีคิดไปให้ไปนั่งคิดเองทำเองที่บ้านได้ทุกงวด นะครับเพราะว่าที่มาทำตัวนี้นะครับเราไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมด ใครที่ชอบคิดชอบคำนวณชอบเสี่ยงอยู่แล้วนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง นะครับติดต่อสอบถามว่าอยากได้สูตรไปคิดเองทำเองนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ส่งไปให้นะครับใครอยากพูดคุยกันก็โทรมาได้นะครับเป็นเบอร์เดียวกัน นะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะครับ เราคิดค่าดูแลแค่งวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเราดูแลเริ่มต้นจากหนึ่งปีเป็นต้นไป นะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิด ชอบคำนวณนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ